ยิ่งใหญ่จัดใหญ่อีกแล้วขอเชิญเที่ยวหาดเมืองคีรีช้อปชิมโชว์พบกับร้านเบียร์สดอาหารของกินของใช้สวนสนุกคุณหนูหนูชุดใหญ่พร้อมชมศิลปินดังทุกค่ำคืน พบกันณสนามตลาดนัดบ้านสวยตรงข้ามซุปเปอร์ชิปคีรีรัตน์นิคมกำหนดจัดหาดวันที่ 20 กุมภาพันธ์ถึง 1 มีนาคมนี้ย้ำอีกทีกำหนดจัดหาดวันที่ 20 กุมภาพันธ์ถึง 1 มีนาคมนี้เริ่มหาด 20 กุมภาพันธ์วงน้องจ้อง 21 และ 24 กุมภาพันธ์พบกับวงดนตรี 25 กุมภาพันธ์ลูกทุ่งสาวนุสราแดน 26 และ 27 กุมภาพันธ์วงสตันแมน 28 กุมภาพันธ์เวียนครกวงไหลเคาะ
ร้อยร้อยเขาว่าร้อยร้อยเขาว่าร้อยร้อยเขาว่าร้อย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 แน่ไปแลไปไม้เที่ยวปักใต้และไปแล
ถึงพี่เป็นสายเกี้ยวแต่รังเดียวนะน้องเฮอ เชื่อใจพี่ได้เสมอจะไม่ทำให้เสียใจ
ปิดท้ายหาด 1 มีนาคม ย้ำ 1 มีนาคม ชมคอนเสิร์ตใหญ่ วงกบหนุ่มอ้อยโชว์ปะทะวงเบบี้ดัก
เธอเป็นข้าราชการแต่ฉันมันข้าราชแกงเธอมีแต่ของแพงแพงฉันมีเพียงหม้อทำวันทั้งวันถึงฉันมีต้มแต่ฉันไม่เคยจะลอกใคร
ทีมหานเนตมิวสิกรับประกันคุณภาพพบกันวันที่ 20 กุมภาพันธ์ถึง 1 มีนาคมนี้เจอกันที่สนามตลาดนัดบ้านสวยตรงข้ามซุปเปอร์ชิปคีรีรัตน์นิคมแล้วพบกันอย่าพลาด
อยากได้น้องมาเป็นมิตรสอนไทยอยากได้น้องมาเป็นขวัญใจ มาสอนได้รถเครื่องคันไรพี่ได้ไหมน้อง